ตำน้ำพริกตำน้ำพริกละอะไรคะ
ละแซบ
ถูก หนูตกถัง
น่ารักจังเลย จริงเหรอ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
มาอีกแล้วค่ะ สัปดาห์ต่อไปมาแล้วค่ะคุณทรายก่อนคือได้ข่าวว่าคุณพวกภาษาอะไรนี่คุณตอบได้แบบคุณเชี่ยวชาญเหมือนกันถูกไหมคะ
ครับภาษาอังกฤษภาษาไทยครับ
เอาภาษาไทยนะคะพวกคำพังเพยนี่คุณตอบได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ลองดูลอง test ดูแล้วกันนะคะตำน้ำพริก ตำน้ำพริกละอะไรคะ
ละแซบ
ละแซบละแซบถูก
จริงเหรอ
จริง ตำน้ำพริกละแซบอุ้ยเก่งนะเนี่ยโอเคโอเคโอเค ขี่ช้างจับ อะไรคะ
งวง
อุ้ยเก่งมากทำไมรู้อ่ะเก่งมากขี่ช้างจับงวงถูกต้องค่ะ น้ำท่วมทุ่งผักบุ้ง
เจริญ ที่ถูกว่าอ่ะ
เก่งมากเลยอ่ะแบบอุ้ยอันนี้คือรสมากเลยอ่ะน้ำลดตอ น้ำลดตออะไรคะ ตอ
ต่อพุ่ง
ว้ายเก่งถูกสี่ว่ะ อันนี้คือแบบโอ้ my god อันนี้คือตื่นเต้นแล้วนะตื่นเต้นแล้วเนี่ยหนูตกถัง
ถังตกหนูอะฮะ
หนูตกถังอะไรหนูตกถัง
น่ารักจังเลย
คุยเก่ง
จริงเหรอ
เขาอยู่ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยอยู่ไม่โอเคอ่ะสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้ายหัวล้านได้หัวล้านได้อะไร หัวล้านได้อะไร หัวล้านได้อะไร เดา
หัวล้านได้
หัวล้านได้ บอเฮดอะได้อะไร
ไม่ได้แฟน
เก่งมากเลยอะดีใจด้วยนะคะคุณได้ไปต่อ มาอีกแล้วค่ะ สัปดาห์ต่อไปมาแล้วค่ะคุณทรายก่อนคือได้ข่าวว่าคุณพวกภาษาอะไรนี่คุณตอบได้แบบคุณเชี่ยวชาญเหมือนกันถูกไหมคะ
ครับภาษาอังกฤษภาษาไทยครับ
เอาภาษาไทยนะคะพวกคำพังเพยนี่คุณตอบได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ลองดูลอง test ดูแล้วกันนะคะตำน้ำพริก ตำน้ำพริกละอะไรคะ
ละแซบ
ละแซบละแซบถูก
จริงเหรอ
จริง ตำน้ำพริกละแซบอุ้ยเก่งนะเนี่ยโอเคโอเคโอเค ขี่ช้างจับ อะไรคะ
งวง
อุ้ยเก่งมากทำไมรู้อ่ะเก่งมากขี่ช้างจับงวงถูกต้องค่ะ น้ำท่วมทุ่งผักบุ้ง
เจริญ ที่ถูกว่าอ่ะ
เก่งมากเลยอ่ะแบบอุ้ยอันนี้คือรสมากเลยอ่ะน้ำลดตอ น้ำลดตออะไรคะ ตอ
ต่อพุ่ง
ว้ายเก่งถูกสี่ว่ะ อันนี้คือแบบโอ้ my god อันนี้คือตื่นเต้นแล้วนะตื่นเต้นแล้วเนี่ยหนูตกถัง
ถังตกหนูอะฮะ
หนูตกถังอะไร หนูตกถัง
น่ารักจังเลย
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า คุยเก่ง
จริงเหรอ
เฮ้ยอยู่ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยอยู่ไม่โอเคอ่ะสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้าย หัวล้านได้ หัวล้านได้อะไร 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 เดา
หัวล้านได้
เออหัวล้านได้ บอเฮดอะได้อะไร
ไม่ได้แฟน
เก่งมากเลยอะดีใจด้วยนะคะคุณแม่ไปต่อ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ